สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมีอีกแล้วนะคะ กับช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ ความงาม และความฮาค่ะหัวเราะเลย <laughs> เริ่ม โอ้ยตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม เฮ้ย โอ้กล่องค่อนข้างจะแพ็คมา แน่นหนาอยู่ไหมคะ ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว โอ้ MacBook Pro ปี สองพันยี่สิบสาม นี่มาแล้ว โอ้ว้าว เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน
โอ้
อันนี้ก็คือ MacBook Pro สิบหก นิ้ว วันเดือนปีที่ผลิตคือ สิบเจ็ด เดือนเก้า สองพันหกสิบหก ว้า นี้นะคะก็เรียบร้อยเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาอันแพ็คกล่องกัน
คุณขับมันมาเลย
อึ๊บ
โอ้ยมานอนนี่
โอเค แกะยังไงวะเนี่ย
โอ้มานอนนี่
โอเค เขาจะมีสัญลักษณ์นี้มาให้ เราก็แกะเลยเหรอ
อ่า
ว้าว ที่เคยใช้ของเก่าเป็นปี สองพันสิบเก้า
โอ้โห
MacBook Pro เป็น Space Gray เหมือนกันเพราะว่าชอบสี Space Gray มาก โอ้โห ว้าว ตัวนี้สวยงามมากแล้วก็เครื่องค่อนข้างหนัก เครื่องค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ นี่ ว้าว
กดออมน้องให้น้องดูหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวเรา อันไหนคือด้านหน้า โอเค เราวางตรงนี้ก่อน อืม ภายในกล่องนะคะ ภายในกล่องก็จะมีเป็น ตัวอะแดปเตอร์อะไรปกตินะคะ นี่ สายชาร์จ Lightning ที่เป็นแบบ Type C เป็นพอร์ต นี่ อันนี้ ปึ๊บ นี่นะคะ นี่ โอเค หมดหรือยังวะ ไม่มีเมาส์เนาะ ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อเพิ่มไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องต่อ อึ๊บ นี่ โอ้โห สิบหก นิ้วนะคะ ก็สังเกต นี่ อันนี้คือเครื่องที่กำลังใช้งานอยู่ อือฮึ ตัวนี้คือเครื่องที่กำลังใช้งานอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาสายออกก่อน ตัวนี้ก็คือ MacBook Pro ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัว body อะไรก็จะ ก็จะ slim กว่า เพราะว่าตัวนี้มันคือแรมแค่ เอ่อ สิบหก กิกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ความ เขาเรียกว่าไงนะ ความจำที่ สองห้าหก นะคะ อ่า อันนี้ ตัวนี้แม่หมีแบบว่าจัดเต็มมากนะคะ เดี๋ยวต้องดู ลองเปิดกันดูก่อน เย้ ตอนนี้ โอ้โห เสียงคึมกระหึ่มมาก แล้วเขาก็ซีลตัวกระดาษไว้เดี๋ยวว่างๆเราต้องไปติดสติกเกอร์ที่หน้ากระจกด้วยนะคะ ว้าว ยังไง โอ้โห โอ้โห สวยงามเลย ตรงนี้ ว้าว ตื่นเต้นมาก สวยงามที่สุด โอ้ ว้าวสำหรับ MacBook ตัวนี้นะคะ เป็น MacBook Pro นะคะ ชิปนะคะ เป็น Apple M two Max เลยนะคะ ซึ่งแม่หมีนะคะ ตั้งใจจัดเต็มมาเลยนะคะ ส่วน Memory นะคะ ก็จะเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงพอร์ต ก็จะมี ที่สำคัญเลยมีช่องเสียบการ์ด Memory Card ตรงนี้ด้วย เพื่อที่จะโหลดรูปได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูช่องด้านนี้ นี้นะคะ เป็นช่องพอร์ต เห็นชัดไหมเอ่ย โอเค ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ใน Apple Store Thailand แล้วก็กดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แม่หมีก็จัดมาราคารวมกับตัว Apple Care นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใช่ไหม
แม่มี่
ใช่สิ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ unpack แบบสั้นๆนะคะ
เนื้อแม่
โอ้ยรู้แล้วนมแม่เด็กนะคะ เรียกร้องจะกินนมแม่แล้ว สำหรับวันนี้แม่หมีสวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะไหนสวัสดีด้วย สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน กินนมแม่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย